เอาเอา อะไรเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้นี่รายการวันบันเทิงใช่ไหมครับ อันแน่ติดตามชีวิตผมอีกแล้วโอ้โหครั้งที่แล้วก็ไปนะฮะที่เอสมนานั่นเองนะฮะวันนั้นผมไปแอบเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็รายการวันบันเทิงเนี่ยแอบไปถ่ายผมแล้ววันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วโอ้โหดีใจซะเหลือเกินนะฮะ ถามว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนที่นี่ก็คือราชภัฏสวนสุนันทานั่นเองนะครับผมมาทำอะไรที่นี่ ผมไม่บอกฮะดูจากการแต่งตัวแล้วตอนนี้น่าจะมาออกกำลังกายนะฮะผมไม่มาอ่านหนังสือแน่นอนนะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านใครอยากอ่านหนังสือนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะมีกิจกรรมอะไรมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูกันนะครับไปกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมหลายท่านคงจะรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้เราอยู่กันที่สนามฟุตบอลนั่นเองนะครับผมมาทำอะไรนั้นผมยังไม่บอกนะฮะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีทีมชาติหญิงเตะกับทีมสวนสุนันทาเองนะฮะโหเมามันมากๆเลยนะฮะแต่ตอนนี้ผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อนละกันผมจะลงไปเป็นกรรมการหรือว่าจะลงไปเป็นกองหน้าหรือว่าจะเป็นคนเก็บลูกบอลนะครับไปรอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าผมจะไปทำอะไรไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ วันนี้นะครับรู้แล้วใช่ไหมฮะว่าผมจะมาทำอะไรเงือบเงือบตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่าทำไมต้องมาที่สนามฟุตบอลนะฮะแล้วก็มีวันนี้มีพี่ๆจากปริญญาโทนะฮะนักฟุตบอลอาชีพเลยนะครับโอ้โหจะมาแข่งกับพวกเรานะฮะพวกเราชื่อทีม พร้อมไหมฮะน้องเหินฮะ
พร้อมครับผม
พร้อมใช่ไหมฮะ
พร้อมครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
วันนี้มาเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลยนะฮะ
ครับผม
จิมมี่ฮะพร้อมไหมฮะวันนี้
พร้อมครับ พร้อมครับเต็มที่ครับ
พร้อมนะ พร้อมไหมคนนี้ครับพร้อมครับผมเพื่อนๆผมแต่ละคนพร้อมกันหมดแล้วฮะแต่ตอนนี้คนที่เป็นดาราเนี่ยยังช้าอยู่นะฮะยังไม่ออกมานะครับผมเดี๋ยวออกมาอีกทีเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พวกเขากันอีกทีนึงครับ ผมอยู่กับซูเปอร์สตาร์นะฮะของเมืองไทยหนึ่งคนนะครับสวัสดีครับพี่ตาครับ
สวัสดีครับ น้องอ้นครับ
ยังไงบ้าง
น้องอ้นเดอะสตาร์นะครับ สวัสดีแฟนๆด้วย
ไม่ได้จัดตัวผมเป็นโค้ช
เป็นไงครับ
เหนื่อยมากเลยครับ ยังไม่ได้เตะ
ยังไม่ได้เล่นเตะเลยเหนื่อยแล้วนะ
วอร์มวอร์ม
น้องก็บอกพี่พี่เปลี่ยน
เนี่ยมา
เขาเรียกว่ายืดเส้นยืดสาย
เสื้อสีม่วงมาเล่นกับผมแล้วกัน
มาอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะ
อ่าน้องวินน้องวินนะ
เหรอ
น้องวินนะฮะ
น้องวินขอโทษนะครับที่มาช้าครับผม
หน้าตาหน้าตาใครช่องไหนครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องบอกแฟน
ช้าแต่ชัวร์ครับ
ช่องสี่ตอนผมนะ
มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มามาแบบวิ่งเล่นนะนิดนึงฮะ
อันนี้ก็เรามีการถ่าย
วันนี้ความพร้อมนะฮะเรา
นะครับ
มีคุณตะ
ก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับพี่ตาเนาะ
นะฮะแล้วก็คุณ
ๆครับผม
คือเรามาสนุกสนานกัน
วิน
อ่าออกกำลังกาย
มากกว่านะครับ
นะฮะและอ้น
ออกกำลังกายคือ
นะครับ
เดอะสตาร์ด้วยนะครับ
อ่าอ้นเดอะสตาร์
ผลสกอร์เป็นยังไงเนี่ยเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเราอาจจะชนะสักสิบ
เจอหมูเดอะสตังนะ
ยี่สิบศูนย์นะพี่
พี่ว่าทีมเราชนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ถ้าปุยเจอพี่หมูก็
จริง
พี่อย่าไปพูดแบบนั้นอายท่านผู้ชมนะ
ซับเดาเลย
ๆ พี่ดูจากทรงแล้ว
ใช่
วันนี้พี่ต้องมีสองลูก
สองลูก
สองลูกเลย
พี่เอามาอยู่แล้วไงสองลูก
ทีม
ทำทำเสียจุดโทษสองลูก
บริหารจัดการฟุตบอลอาชีพนะฮะ
เอาละครับวันนี้ก็พวกเรานะทีมอะไรครับวันนี้
พี่ พี่หนูครับพี่หนูครับ
ทีม โอ้โห หลายทีมมากเลย
ไม่ยอมมาเล่นกับเพื่อนเลยนะฮะ
ทีมทีมแพนด้าเองนะฮะทีมของเราเองนะ
แพนด้า ใช่ครับ
เดินสักนิดนึงก็ยังดีนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมาเล่นกับผมมาเร็ว
ครับก็ ตอนนี้พร้อมแน่นอนครับมีเพื่อนๆศิลปินหลายๆคนเลยฮะมีอยู่ทั้งช่อง
ครับ
เราระลึกความหลังสมัยที่เราเล่นกันตอน
สามช่องเจ็ดมาเทียบเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
ปสามปสี่
ตอนนี้ยังออกมาไม่หมดเลยนะฮะพี่
นี่เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนประถม
ครับ
พี่พี่ดอทใช่ไหม
นะฮะ
พี่ตาครับ
พี่ตะแล้วก็มีพี่ดอทด้วย
ครับ
พี่โบกี้
คนนั่นนะฮะนั่งอยู่นะฮะใส่แว่นนะฮะ
เออพี่บกกี้นะฮะ
อันนั้น อันนั้นโบกี้ดอท
ศิษย์เก่านั่นแหละครับ
บกกี้ดอทนะฮะมีใคร
นะฮะ
ศิษย์เก่าสาธิตครับ
อีกบ้างฮะ
โอ้มีเยอะเลยมีน้องวิน
เล่นบอลกับผม
เยอะเลย
น้องอาร์มนะฮะ น้องเหิน
นะฮะ
ไม่รักดีหนีไปเรียน
นะครับ
มีอ้นเดอะสตาร์
นู่น
พอแล้วครับผมเชื่อนี้
อ๋อเหรอ
อะไรนะ
อ๋อเหรอ
พอแล้ว
วชิราวุธ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพวกเราขอไปวอร์มก่อนแล้วฮะเพราะ
ทิ้งให้ผมอยู่ตรงนี้
ครับผม
ว่ากำลังจะลงสนามแล้วนะครับ
มหาลัย
ครับ
ไปรอดูกันนะครับว่าสกอร์จะเป็นยังไงนะฮะไปแล้วครับผม
ไม่เจอกันประมาณ
ก็ครึ่งแรกผ่านไปแล้วนะฮะตอนนี้เรานำอยู่ที่สี่ประตูหนึ่งนะครับก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะฮะว่าเราจะมีแรงเล่นได้ขนาดนี้นะฮะก็นี่ก็เพื่อนๆก็เต็มที่กันวันนี้มีสองชุดครับครึ่งแรกก็พวกผมลงไปแล้วเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยให้พี่ๆเขาลงกันดีกว่านะฮะว่าวันนี้พี่ๆเขาจะทำได้กันกี่ประตูนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทีมของผมน่าจะชนะได้นะครับทีมแพนด้าของเราเองนะทำไมถึงชื่อทีมแพนด้าดูตาของแต่ละคนนะฮะทำงานเหนื่อยครับผม ทำงานดึกนะ ไม่ได้นอนกันนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าแพนด้านี่เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าครึ่งหลังเนี่ย พวกพี่ๆของผมเขาจะยิงเพิ่มอีกกี่ประตูหรือว่าฝั่งตรงข้ามจะยิงเราเละนะไปดูกันดีกว่าครับ เอาละฮะแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับตอนนี้สกอร์ก็อย่างที่พูดไว้นะครับพวกผมนำเยอะนะฮะ <laughs> ก็นำไปไม่เท่าไหร่หรอกครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วแหละก็มีศิลปินดาราหลายท่านนะครับที่มาในวันนี้ต่างค่ายต่าง ต่างบริษัทกันแต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันครับเรามาเล่นฟุตบอลกันที่นี่นะฮะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานั่นเองนะฮะต้องขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับที่ ให้เรามาเล่นฟุตบอลกันที่นี่นะครับเรามีความฝันว่าเราอยากจะ เตะกับศิลปินดาราเราเห็นทีมเมื่อก่อนก็มีพี่แมงปอล้อคลื่นพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้แล้วพี่สอนรามอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเราก็พี่เต๋าสมชายอะไรนี้เราก็อยากแบบเฮ้ยเลยเป็นแบบพี่เขาบ้างคือเราก็เลยไม่เก่งหรอกครับเราก็อาศัยหน้าตาครับผม ใน <laughs> ประเทศของเราเนี่ยมีสนามหญ้าเทียมเยอะเหลือเกินนะครับก็อยากจะเชิญชวนเด็กๆพี่ๆน้องๆนะฮะมาออกกำลังกายกันนะเล่นไม่เก่งไม่เป็นไรครับแต่ขอให้ใจรักดีกว่ามาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะฮะก็ขอฝากละครด้วยแล้วกันนะฮะเรื่องสงครามนางงามนะครับผมตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ถ่ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ยังไม่ทราบวัน on air ถ้าเกิดว่าวัน on air วันไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกที เรื่องนั้นก็คือชื่อว่าหัวใจมีเงานั่นเองนะครับก็มีพระเอกเป็นพี่โตโน่นั่นเองนะฮะแล้วก็มีผมอยู่ในเรื่องด้วยในเรื่องหัวใจมีเงานะฮะรับบทเป็น คุณอรชุนนะฮะเป็นนักข่าวอีกแล้วนะฮะ <laughs> ห่างไม่ห่างจากตากล้องหรือว่า ไม่ห่างจากกล้องถ่ายรูปอะไรเลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้
เล่นใหม่เล่นใหม่
คนพากย์เขาไม่ไหวแล้วฮะต้องให้เขาพากย์ก่อนแล้วผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เล่นใหม่เล่นใหม่